ก็ ต้องยอมรับว่าณตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์กับผู้ขายลิขสิทธิ์นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของตัวเลขหรือว่าราคาที่ยังไม่แมทช์หรือยังไม่ได้ เจอกันในจุดที่เขาสามารถขายให้ได้ ก็ทำให้เกิดในแมตช์แรกไม่มีการถ่ายทอดสดในประเทศไทยนะครับ แต่เรายังไม่ลดความพยายามครับ ก็จะมีการประสานงานอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดก่อนที่จะถึงแมตช์วันจันทร์ ที่เกมเหย้าของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะมีการประสานงาน ซึ่งผมก็ได้ประสานงานกับทาง Sport 5 นะครับ มีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ช่องสถานีต่างๆ เพื่อมีการพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คาดว่านะครับว่าจะมีการบรรลุเป้าหมายสักอย่างหนึ่งนะครับก็ถือว่าเราก็ต้องลุ้นกัน แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในเชิงธุรกิจของผู้ที่ถือลิขสิทธิ์จริงๆนั้นแล้วก็ต้องขึ้นอยู่การเจรจานะครับ เราก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วเราก็อยากจะให้พี่น้องแล้วก็แฟนบอลชาวไทยได้ชมได้เชียร์กันทั่วประเทศนะครับ อันนี้ตอบไม่ได้จริงเพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ซื้อกับผู้ที่ตั้งราคาผู้ถือลิขสิทธิ์จริงๆ เราพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะประสานงานเพื่อให้ได้เจอกันได้คุยกันจนหา จุดบรรลุกันให้ได้นะครับ ก็พยายามแล้วก็เอาใจช่วยจริงๆ
เพราะว่ามันเตะไปแล้ว
อันนี้คาดเดายากจริงๆครับ เพราะเราเป็นวงนอกเราคือผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนาะแต่เราไม่ใช่เจ้าของการแข่งขัน เจ้าของการแข่งขันเขาขายลิขสิทธิ์อย่างไร และผู้ซื้อลิขสิทธิ์ในประเทศต่างๆ คิดอย่างไร ราคาเป็นอย่างไรเนี่ยต้องเป็นเรื่องของวงในการเจรจาธุรกิจตรงนั้นจริงๆ